มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่า เวทีโลกเดือดแน่นอน พรุ่งนี้ที่เจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ กัมพูชากำลังจะขึ้นแท่น โชว์หล่อเข้าอภิปรายประชุมกู้ระเบิดโลก กะจะสร้างภาพเป็นพระเอกรักสันติภาพโชว์ชาวโลก แต่หารู้ไหมว่า นรกกำลังจะแตกกลางห้องประชุมครับ เพราะไทยเราไม่ได้ไปมือเปล่า แต่เราหอบหลักฐานเด็ดที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆไปด้วย นั่นคือกรณีหนุ่มจีนที่เพิ่งเหยียบกับระเบิดที่สระแก้วเมื่อวานซืน นี่คือใบเสร็จที่มัดตัวว่ากัมพูชาโกหกคำโตครับ งานนี้จากที่จะไปโชว์วิสัยทัศน์ จะกลายเป็นโดนไทยลากไส้ประจานความชั่วให้โลกเห็นแทน เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรงระดับโลก ที่กำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของเพื่อนบ้านเรา และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความจริงมีค่าแค่ไหนครับ พี่น้องครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่าเรื่องปตทเทกัมพูชาได้ไหมครับ อันนั้นเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง แต่เรื่องวันนี้หนักกว่าเยอะครับ เพราะมันคือเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศและชีวิตคน คืออย่างนี้ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พอทหารไทยเราไปลาดตระเวนชายแดน แล้วเหยียบระเบิด ฝั่งกัมพูชาเขาก็จะออกมาแก้ตัวน้ำขุ่นๆว่า โอ้ย ไทยจัดฉากเปล่า หรือไม่ก็บอกว่า นั่นมันระเบิดเก่าสมัยสงครามโลก ทหารไทยเดินไม่ระวังเอง คือเขาพยายามทำให้โลกเชื่อว่า เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นเหยื่อสงคราม เพื่อจะขอเงินบริจาคจากต่างชาติ แต่ล่าสุดครับ เมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง ความจริงมันปรากฏแบบที่เถียงไม่ออก ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว เสียงระเบิดดังสนั่น พอเจ้าหน้าที่ไทยส่งโดรนบินไปดู พบผู้ชายคนหนึ่งนอนร้องโอโอย ขาซ้ายเละไปแล้ว และจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่ใช่ทหารไทย เขาไม่ใช่ชาวบ้านกัมพูชา แต่คือนายเสือจินกุ้ย ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ประเทศลูกพี่ใหญ่ของกัมพูชานั่นแหละครับ คำถามคือ กัมพูชาจะกล้าบอกไหมว่า ไทยจ้างคนจีนมาตัดขาตัวเองเพื่อใส่ร้ายกัมพูชา ไม่มีทางครับ นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า พื้นที่ตรงนั้นมีกับดักมรณะอยู่จริง และมันถูกวางไว้เพื่อดักคนไม่ให้หนี ประเด็นที่หนึ่ง จังหวะนรกที่เจนีวา ทีนี้มาดูกันครับว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเป็นหายนะขั้นสุดยอดของกัมพูชา พี่น้องครับ เรื่องตลกร้ายระดับโลกกำลังจะเกิดขึ้น วันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนี้ จะมีการประชุมใหญ่ที่นครเจนีวา เรียกว่าการประชุมอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นเวทีที่ทั่วโลกมาคุยกันเรื่องการกวาดล้างทุ่นระเบิด และซึ่งกัมพูชาส่งท่านเอกอัครราชทูตลีทุช รัฐมนตรีของเขาเตรียมสปีชหล่อๆไปโชว์วิสัยทัศน์ แต่นั่นกำลังจะเป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น เพราะในขณะที่ท่านกำลังพูดถึงสันติภาพ ที่ชายแดนบ้านตัวเอง ทหารของท่านเพิ่งจะทำขาพลเมืองจีนขาด นี่คือจังหวะนรกที่ไทยเราได้เปรียบที่สุดครับ
พี่น้องลองนึกภาพตามนะครับ ท่านลีทุตนั่งอยู่ในที่ประชุมกำลังจะอ้าปากพูดสอนประเทศอื่นเรื่องศีลธรรม แต่พอไทยกางรูปหนุ่มจีนที่เหยียบระเบิดแบบเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆขึ้นจอ บรรยากาศในห้องประชุมมันจะเป็นยังไงครับ มันจะเงียบกริบจนได้ยินเสียงแอร์เลยครับ นี่คือความงามหน้าระดับจักรวาล
ประเทศที่ชูคออยู่ใน
ที่ประชุมแต่กลับคุมชายแดนตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้มีระเบิดทำร้ายพลเรือน เครดิตที่พยายามสร้างมาทั้งปี พังทลายลงในวินาทีเดียวครับ ประเด็นที่ สอง ไทยงัดมาตรา แปด รอบนี้กระทรวงการต่างประเทศของไทยไม่ได้ไปมือเปล่าครับ ข้อมูลวงในระบุว่าไทยเตรียมใช้มาตรา แปด ของอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งเปรียบเสมือนอาวุธนิวเคลียร์ทางการทูต คือการขอตรวจสอบข้อเท็จจริง ลองจินตนาการภาพนะครับ ตัวแทนทูตไทยจะลุกขึ้น แล้วกางแฟ้มลับที่มีภาพถ่ายระเบิด พี เอ็ม เอ็น สภาพใหม่เอี่ยม พร้อมถามคำถามสั้นๆว่า ท่านครับ ท่านเอาเงินงบประมาณจากนานาชาติไปทำอะไรครับ ทำไมระเบิดยังเต็มพื้นที่ เจอไม้นี้เข้าไป เงินบริจาคจากญี่ปุ่นสหรัฐหรือยุโรปที่เคยไหลเข้ากัมพูชาปีละพันล้าน มีสิทธิ์จะชะงักทันทีครับ ประเด็นที่ สาม เงินหายไปไหน นอกจากนี้ที่พีคคือมันมีเรื่องเงินบริจาคด้วยครับ กัมพูชาขอเงินโลกไปมหาศาล อ้างว่าจะทำให้ประเทศปลอดระเบิดภายในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ความจริงคืออะไรครับ ระเบิดเก่ายังเต็มป่า ระเบิดใหม่ก็โผล่มาเพิ่ม คำถามคือเงินหายไปไหน หนึ่ง. อมเงินใช่ไหม สอง. หรือว่าจงใจไม่กู้เพื่อใช้เป็นกับดักใส่ไทยแล้วขังคนในชาติ ไม่ว่าจะข้อไหน กัมพูชาก็ผิดสัญญาต่อประชาคมโลกเต็มๆครับ นี่คือพฤติกรรมของรัฐล้มเหลวครับ และผลกระทบที่รุนแรงที่สุดคือ นักท่องเที่ยวจีนครับ ข่าวนี้มันไม่ได้จบแค่ที่สระแก้ว แต่มันกำลังถูกส่งต่อในโซเชียลมีเดียจีน คนจีนเขาจะรู้สึกยังไงครับ ประเทศที่อ้างว่าเป็นเพื่อนรักเหล็กไหล แต่กลับปล่อยให้คนจีนโดนหลอกไปเป็นทาส แล้วพอหนีออกมาก็โดนระเบิดขาขาด ใครจะกล้าไปเที่ยวครับ ธุรกิจท่องเที่ยวในเสียมเรียบ ในสีหนุวิว ที่ตอนนี้ก็ร่อแร่เหมือนคนป่วย ไอ ซี ยู อยู่แล้ว เจอข่าวนี้ซ้ำเข้าไป เตรียมตัวถอดเครื่องช่วยหายใจได้เลยครับ ประเด็นที่ สี่ กับดักมนุษย์ เบื้องหลังหนุ่มจีนคนนี้ก็น่าสนใจครับ เขาหนีมาจากไหน ข่าวบอกว่า หนีมาจากนรกคอลเซ็นเตอร์ฝั่งปอยเปตครับ ฮุนเซนปล่อยให้มีเมืองโจรไว้หาเงิน แต่แทนที่กัมพูชาจะจับส่งดีๆ กลับใช้วิธีอำมหิตคือ วางระเบิดดักทางหนี กะว่าใครหนีก็ให้ตายคาป่าไปเลย ผลคืออะไรครับ กลายเป็นว่าจีนหรือลูกพี่ใหญ่ก็โกรธ เพราะพลเมืองเขาโดนระเบิดของลูกน้องตัวเอง ส่วนโลกตะวันตกหรือผู้บริจาคก็โกรธ งานนี้กัมพูชาโดนรุมกินโต๊ะทั้งขึ้นทั้งลงครับ การวางระเบิดดักทางหนีของเหยื่อค้ามนุษย์นั้น มันคือความอำมหิตที่โลกยุคใหม่รับไม่ได้ครับ มันเหมือนกับค่ายกักกันในอดีตที่มีรั้วไฟฟ้า แต่นี่ใช้ทุ่นระเบิดแทน สิ่งนี้มันฟ้องว่ารัฐบาลกัมพูชาหรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ รู้เห็นเป็นใจกับแก๊งสแกมเมอร์แน่นอนครับ ไม่งั้นระเบิดพวกนี้จะไปวางดักถูกจุดเป๊ะๆได้ยังไง นี่คือหลักฐานการสมรู้ร่วมคิดระดับรัฐที่ ยู เอ็น ต้องเข้ามาสอบสวน
ประเด็นที่ ห้า กองทัพไทยคือฮีโร่ตัวจริง เปรียบเทียบการกระทำดูสิครับ กัมพูชา ปล่อยปละละเลย ปล่อยให้มีสแกมเมอร์ ปล่อยให้มีระเบิด ไทย กองทัพของเราเข้าไปช่วยชีวิต ปฐมพยาบาล ส่งโรงพยาบาล ดูแลตามหลักมนุษยธรรมอย่างดี นี่คือความศิวิไลซ์ครับ ไทยแสดงให้โลกเห็นว่าเราดูแลชีวิตคน เรามีมาตรฐาน ส่วนกัมพูชามองคนเป็นแค่ ผักปลา ที่จะเหยียบระเบิดตายเมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะที่เขากำลังแก้ตัวพลวัน หันมาดูกองทัพไทยครับ เรากำลังทำซอฟต์พาวเวอร์ผ่านเครื่องแบบทหารครับ ภาพทหารไทยแบกคนเจ็บต่างชาติ ภาพหมอทหารปฐมพยาบาล มันถูกแชร์ไปทั่วโลกครับ มันสร้างภาพลักษณ์ว่ากองทัพไทยคือที่พึ่ง คือกองทัพที่มีมนุษยธรรม และมาตรฐานสากล เราชนะใจชาวโลกโดยไม่ต้องยิงกระสุนสักนัดเดียว นี่แหละครับ คือชัยชนะที่เหนือชั้นกว่าการรบด้วยอาวุธครับ สุดท้ายเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ในตระกูลฮุนครับ ฮุนมาเนตลูกที่พยายามจะสร้างภาพลักษณ์ผู้นำรุ่นใหม่ทันสมัย ต้องมารับขี้ก้อนโตที่คนรุ่นพ่อทิ้งไว้ การวางระเบิดแบบโบราณคร่ำครึเพื่อปกป้องธุรกิจสีเทา มันขัดแย้งกับภาพลักษณ์ประเทศพัฒนาที่ลูกชายพยายามขายฝัน เสถียรภาพทางการเมืองก็จะสั่นคลอน และอาจนำไปสู่การล้างบางกันเองในเร็วๆนี้ครับ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และกรรมติดจรวดมีจริงครับ ฮุนเซนอาจจะใช้วาทกรรมหลอกคนของเขาได้ แต่เขาหลอกเวทีโลกไม่ได้ครับ การประชุมที่เจนีวาสัปดาห์นี้จะกลายเป็นศาลเตี้ย ที่ไทยจะใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และขาที่ แปด ไปตบหน้าคนโกหกให้ตาสว่าง ไทยเราแค่ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพครับ ช่วยชีวิตคนเจ็บ เก็บหลักฐานแล้วไปพูดความจริง ส่วนกัมพูชา จากที่หวังจะเป็นผู้นำโลกปลอดระเบิด ตอนนี้อาจจะถูกตราหน้าว่าเป็นรัฐล้มเหลวที่อันตรายต่อชีวิตมนุษย์ที่สุดในอาเซียน และจะถูกโดดเดี่ยวจนถึงที่สุดครับ สรุปสั้นๆ สี่ ข้อเน้นๆครับ หนึ่ง. หลักฐานใหม่ หนุ่มจีนเหยียบระเบิดที่สระแก้ว พิสูจน์ว่ามีระเบิดจริงและอันตรายจริง สอง. ความย้อนแย้ง กัมพูชาต้องเข้าประชุมกู้ระเบิดโลก แต่ดันมีข่าวระเบิดคนขาขาดจากกับดักของพวกเขาเอง สาม. ภัยรุกฆาต ใช้มาตรา แปด ฟ้องร้องกลางที่ประชุมเจนีวา เปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกกระทำเป็นโจทก์ สี่. ผลกระทบ กัมพูชาเสี่ยงโดนตัดงบช่วยเหลือมหาศาล และเสียหน้าอย่างรุนแรงต่อหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศทั่วโลกครับ นี่คือชัยชนะของความจริงครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at sign Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ